สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรหมักผมสปาผมเพิ่มความเงางามแล้วก็เพิ่มวอลลุ่มให้กับเส้นผมของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนสาวๆท่านไหนต้องการผมสลวยสวยงามผมหนานุ่มสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ สูตรนี้เขาก็จะไปบำรุงผมได้อย่างล้ำลึกแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของเรา ผมเสียผมหยาบกระด้างผมไม่มีน้ำหนักนั้นก็จะหายไปแล้ว เราก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดีกลับมานะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเราเงางามแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีวอลลุ่มมากๆสปริงมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะจะไม่ขาดจะไม่หยาบกระด้างนะแถมผิวนุ่มสลวยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็คือวัสลีนนะคะ เพื่อนวัสลีนนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่ามี สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ทั้งทั่วเรือนร่างเลยนะคะเพื่อนสามารถหมักผมทำให้ผมของเรานุ่มสลวยมีวอลลุ่มเปล่งประกายเงางามนะคะ ป้องกันผมแตกปลายหรือว่าผมชี้ฟูผมไม่มีน้ำหนักนี้คือสุดยอดมากเลยนะบี นะคะ บีก็ได้แบ่งออกมาแล้วนะคะเพื่อนเพราะว่าบีได้นำไปละลายกับน้ำร้อนเนาะเขาค่อนข้างแข็งจนเกินไปนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อนน้ำมันมะกอกนี้ก็จะช่วยซ่อมแซมการไหลเวียนของโลหิตนะคะ แล้วก็บำรุงรูขุมขนด้วยสารอาหารและไขมันต่างๆนะคะ นอกจากนี้เขายังจะเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมและก็หนังศีรษะของเราได้ดีนะคะ ป้องกันผมแห้งหยาบกระด้างได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้ผมของเรามีวอลลุ่มนุ่มสลวยสวยงามนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็ใส่ไปตามปริมาณที่เราต้องการเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นวิตามินอ ีนะคะ เขาก็จะช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมช่วยปรับสภาพเส้นผมของเราให้นุ่มสลวยสวยงามแล้วก็เงาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่หนึ่งเม็ดนะคะ ต่อกันด้วย น้ำมันหอมระเหยนะคะ บีมีน้ำมันหอมระเหยดอกลาเวนเดอร์นะคะ เพื่อนถ้าใครที่มีน้ำมันตัวอื่นอย่างเช่นน้ำมันตะไคร้น้ำมันเปลือกส้มน้ำมัน อย่างอื่นชนิดอื่นสามารถเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องเพิ่มนะคะ น้ำมันของลาเวนเดอร์นี้เขาก็จะช่วยขจัดรังแคนะคะเพื่อนแล้วก็คันหนังศีรษะได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ยังทำให้เราผ่อนคลายด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะเพื่อนเพราะว่าน้ำมันหอมระเหยนี้เขาจะมีกลิ่นแรงมากๆเลยนะคะเพื่อนเราจะใส่เฉพาะแค่หนึ่งหยดเท่านั้นนะคะ เขามีกลิ่นแรงมากๆนะคะอย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยว สามทำให้เราปวดหัวได้นะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันแค่นี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า หลังจากที่เราได้ ครีมหมักผมของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าขั้นตอนในการชโลมลงบนหนังศีรษะก็ง่ายๆนะคะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งผมแห้งแล้วก็ผมเปียกนะคะเพื่อนถ้าใครที่ไม่สะดวกสระผมหรือว่าผมเรามันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนชโลมลงไปได้เลยนะคะ เนาะ เดี๋ยวบีขออนุญาตทำให้ดูก่อนนะคะเพื่อนๆบีคิดว่าขั้นตอนนี้ใครๆก็ทำได้เนาะ เราจะเน้นเฉพาะตรงกลางผมนะคะเพื่อนเฉพาะตรงนี้นะคะ ตรงนี้จากมาถึงปลายตรงนี้นะคะเพื่อนจากโคลนมาถึงตรงกลางตรงนี้เราไม่ต้องเน้นนะคะเพราะว่าสารอาหารเรามาเลี้ยงอย่างเพียงพออยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะส่วนมากก็จะเป็นช่วงกลางช่วงมาถึงตรงปลายตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าค่อนข้างจะกรอบหรือว่าแตกปลายอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะใส่เฉพาะแต่ช่วงปลายๆนะคะ นี่เรา จะใส่เฉพาะช่วงนี้นะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องใส่ถึงโคลนนะคะเดี๋ยวทำให้ผมของเรามันเยิ้มได้นะคะ ก็ใส่ใส่เข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้สามารถอบไอน้ำได้ด้วยนะคะถ้าใครจะทำแล้วจะอบไอน้ำต้องสระผมก่อนนะคะถ้าใครทำแล้วไม่อบไอน้ำก็สามารถทำด้วยผมแห้งได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ง่ายๆจากสูตร ดี ไอ วาย ธรรมชาตินะคะเพื่อนเราไม่ต้องเน้นอะไรมากมายนะคะ นี่ หลังจากนั้นเราก็ชโลมจนทั่วบนหนังศีรษะดีเลยนะคะเพื่อนพอเวลาเราใส่แล้วเขาก็จะแข็งๆแบบนี้เราไม่ต้องกลัวนะคะ เนี่ยเขาก็จะแข็งๆเป็นเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนเนาะนี่คือวิอ่าวัสลีนของเขาแข็งตัวของเขาเองนะคะเพื่อนไม่มีปัญหานะคะเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปสระผมออกเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดออกเดี๋ยวเขาก็นิ่มนะคะเพื่อนหลังจากที่เราชโลมจนทั่วบนหนังศีรษะดีแล้วนะคะ เก็บผมขึ้นนะคะแล้วก็ติดกิ๊บให้เรียบร้อยคลุมด้วยหมวกอาบน้ำอีกทีนึงปล่อยทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะเพื่อนเพื่อประสิทธิภาพที่ดีนะคะถ้าใครที่มีหมวกอบไอน้ำหรือว่าเครื่องอบไอน้ำสามารถอบไอน้ำได้ด้วยนะคะสูตรนี้อบสักสามสิบนาทีก็พอนะคะ เนาะหลังจากนั้นเราก็จะมีผมที่สลวยสวยงามด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า หลังจากครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกตินะคะแล้วก็สระผมออกตามด้วยแชมพูอ่อนๆนะคะเพื่อนๆเนาะ หลังจากนั้นแล้วสูตรนี้สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ด้วยนะคะเพื่อนผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะเราก็จะได้มีผมที่สลวยสวยงามแล้วก็เป็นสูตร ดี ไอ วาย บ้านๆของเราแต่คุณภาพเกินร้อยนะคะคลิปนี้วิดีโอนี้บีหวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อน บีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้บีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้บีขอลาไปทำทรีทเมนต์แล้วค่ะ บ๊ายบาย